ใช้ผลิตภัณฑ์ Refresh กลางวันหรือกลางคืนดีกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบครับ ข้อกำหนดในการใช้งานก็คือทุกๆ ครั้งหลังจากอาบน้ำนะครับ เช็ดตัวแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการฉีดพ่นบริเวณที่ทำให้เกิดกลิ่น หรือจุดไหนที่เรามั่นใจว่ามีกลิ่นรุนแรงก็ฉีดพ่นเข้าไปครับ เพื่อระงับกลิ่นครับ ทุกครั้งครับ หลังจากอาบน้ำแล้ว สาเหตุทำไมต้องใช้อย่างนั้น เพราะเนื่องจากว่าเมื่อไหร่ที่เราอาบน้ำทำการฟอกสบู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของผลิตภัณฑ์ระงับกาย Refresh นะครับ ก็จะถูกชะล้างออกไปครับทำให้ประสิทธิภาพในการควบคุมกลิ่นนะครับ ไม่สามารถควบคุมกลิ่นได้นั่นเองครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะใช้กลางวันหรือกลางคืนนะครับ อันนี้จึงไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ลองคิดว่าเมื่อไหร่ที่อาบน้ำครับ เราก็ต้องใช้ตัวนี้ทุกครั้งหลังอาบน้ำครับ เพื่อระงับกลิ่นต่างหากครับ ถ้าเราอาบน้ำ2ครั้งต่อวันตอนเช้าและตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ เราก็พ่น2เวลาครับ แต่ถ้าหากใครนะครับที่อาบน้ำวันละครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนแค่ครั้งเดียว ก็ฉีดพ่นแค่ครั้งเดียวครับ ตัวของสเปรย์เองก็สามารถยังมีประสิทธิภาพในการระงับกลิ่นกายครับได้อย่างยาวนานครับ